สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ช่อจะพาทุกคนนะคะ มาทำน้ำหมักขี้วัวไว้ใช้รดผักนะคะ สูตรนี้ใช้เวลาแค่ 7 วันนะคะ ก็สามารถนำไปใช้ได้แล้วล่ะค่ะ โดยสูตรนะคะ ใช้ขี้วัว 1 ส่วน แล้วก็เติมน้ำลงไปอีก 3 ส่วนนะคะ ขี้วัวขอแนะนำให้เป็นขี้วัวแห้งนะคะ จากนั้นนะคะก็คลุกผสมนะคะ คนผสมพยายามให้ขี้วัวจมลงไปในน้ำนะคะ อย่างที่บอกนะคะ สูตรนี้ใช้เวลาแค่ 7 วันนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีเวลาน้อยนะคะ หรือไม่ต้องการใช้เวลานานในการหมักนะคะ นอกจากจะได้น้ำปุ๋ยนะคะ จากขี้วัว เราก็สามารถนำกากที่ได้จากการหมักเนี่ยไปใช้ได้เสมือนว่าเป็นมูลไส้เดือนเลยล่ะค่ะ สูตรนี้นะคะ ช่วยบำรุงใบนะคะ หรือว่าพืชที่เราต้องการให้ใบสวยใบงามเนี่ยแนะนำเลยล่ะค่ะ พอได้ลักษณะนี้นะคะ เราก็จะเติม EM ลงไปนะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ EM ก็คือจุลินทรีย์ที่เขาคัดพิเศษมาแล้วนะคะ เป็นตัวที่แข็งแรงแล้ว เหมาะแก่การย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ ช่วยเร่งกระบวนการย่อยนะคะ ให้เร็วขึ้น ถ้าเราไม่มี EM นะคะ สามารถใช้จุลินทรีย์น้ำหมักที่เรามีอยู่แล้วนะคะ น้ำหมักเจ้าปวกนะคะ น้ำหมัก ฮอร์โมนสังเคราะห์แสงก็ได้นะคะ สูตรนี้ช่อจะเร่งปฏิกิริยาโดยการเติมกากน้ำตาลลงไปเพื่อเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะคะ ให้จุลินทรีย์ที่มีเนี่ยเพิ่มจำนวนได้อย่างรวดเร็วนะคะ เพื่อไปย่อยขี้วัวนะคะให้เร็วขึ้น เมื่อจุลินทรีย์มากขึ้นนะคะ กระบวนการย่อยก็จะเร็วขึ้น ก็จะทำให้เราสามารถนำปุ๋ยนี้ไปใช้ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะคะ แค่ 7 วันนะคะ เราก็จะสามารถนำน้ำหมักขี้วัวนี้ไปใช้รดผักได้แล้วล่ะค่ะ ช่อใช้กากน้ำตาลปริมาณเท่ากันกับ EM เลยนะคะ นั่นก็คือ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็คนนะคะคลุกผสมให้เข้ากันดีนะคะ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้นะคะ 7 วันค่อยมาเปิดดูนะคะ 7 วันผ่านไปนะคะ เพื่อนๆมาดูกันเลยนะคะ นี่ช่อก็เอาไว้ในที่ร่มนะคะ 7 วัน แล้วก็เราก็จะได้ น้ำหมัก ไว้รดต้นพืชต้นผักนะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ ในส่วนของน้ำนะคะ เรานำไปผสมนะคะ ถ้าใช้บัวรดน้ำก็ 1 บัวนะคะ ประมาณ 10 ลิตรเนี่ยก็ใช้ประมาณครึ่งแก้วนะคะ